เอาทิชชู่เปียกให้พี่หน่อย ใหญ่
ปกติหม้อน้ำเป็นทองแดงหรือเป็นอลูมิเนียม ที่ช่างติดมา นะ
ถ้ารุ่นเก่าจะเป็น ทองแดงครับผม
อ๋อรุ่นเก่าเป็นทองแดง
ใช่เอาสายรัดให้พี่หน่อยอันเล็กมันไม่ขึ้นสนิมมันไม่
ก็
ผุไม่ก่อน
ไม่ก่อนใช่ไหม
อ่า
อลูมิเนียมยังก่อนได้ง่าย
อ่า แล้วมันก็ถูกกว่าด้วยแหละผมว่าพอลดต้นทุน
อลูมิเนียมถูกกว่า
ใช่
ของออฟต้านี่ก็เป็นอลูมิเนียมใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันมีทองแดงขายไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ใช่
ของเรายังดีอยู่ แต่ติดรถมา
พับยากว่ะ
ได้เงินหรือยัง <laughs> คนชน คันเนี้ย
ยังเลยครับผม
ยังเลย
ทำไมมันใส่ยากจังเลย
ออกไปแล้ว นี่ยังไม่รวมค่าช่างซ่อมนะเนี่ย จำไว้แล้ว เขาก็คงไม่ให้ร้านยางถอดแหละแล้วเขาก็เอามาใส่ให้
แบบนี้ เราตกลง
ดูท่อแอร์เขา
ท่อแอร์มีตู้หลังอีกตู้นึง แอร์หลังมีตู้
อ๋อมีแอร์หลังด้วยคันนี้
มีแอร์หลัง
ก็เลย
ไม่ได้ขายอะไร
ใช่
ทองแดงทนดีนะ
โอ้แล้วมันแพงด้วย
อืม อ่า ตั้งแต่รุ่นติดรถเลย
รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นอลูมิเนียม
อืม เราก็บอกเราก็ไม่อยากเปลี่ยนให้ล้าง
เปลี่ยนทุกที่ก็จะได้เป็นอลูมิเนียม
ใช่เป็นอลูมิเนียม
แล้วเขาก็จะเอานี้ไปขาย
เขาก็จะเอานี้ไปขายเป็นเอาเงินอีก
ช่างคิดเลย
อืม แลกเปลี่ยนแต่เราขาดทุนนะ <laughs> เราขาดทุนเนี่ยเราไปขายทองแดงเองขึ้นราคาเยอะ เนี่ยใช้10 ปีได้นะ
ใส่ตัวนี้กัน ตัว
ลองใส่ดูเซฟ นี่ไม่ต้องไปถ่ายโฆษณาให้